สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมาพบกับผมช่างคิงนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามา ทำรถแห่จิ๋วกันนะครับ วันนี้เราจะมาสอน ต่อไฟนะครับ เป็นไฟกระพริบนะครับ ใช้แบตเตอรี่3โวลต์นะครับ ก็คือใช้ถ่าน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเราต้อง เจาะรูนะครับไปที่แผ่นพาร์ทวูดนะครับ แล้วก็เรา ก็หาที่เจาะพาร์ทวูดนะครับ ทำปลายแหลมๆเจาะรูลงไป ตัวนี้จะใช้ไฟ ความโตนะครับ5มิล เราก็จะ ในส่วนของไฟเนี่ยมันจะมี2ขั้ว มันจะมีสั้นกับยาว ยาวเนี่ยจะเป็นขั้วบวกสั้นจะเป็นขั้วลบ ก็เวลาหันต้องให้หันไปทางเดียวกันนะครับ เวลาต่อจะได้ต่อง่ายครับมันจะได้ไม่หลงขั้วจะได้พอต่อเสร็จแล้วจะได้เปิดแล้วก็ใช้งานได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ต้อง ต่อ ในจุดที่เราต่อได้ง่ายก่อนนะครับ บางท่านนะครับอาจจะไม่ต้องใช้น้ำยาประสาน แต่ผมต้องใช้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายต่อการบัดกรีนะครับแล้วก็ทาลงไปเลย ทาให้ทั่วนะครับ จะได้บัดกรีง่ายๆ ตอนนี้ หัวแรงร้อนแล้วนะครับ เราก็ จะบัดกรีเลย ถ้าเกิดน้องๆท่านใดดูนะครับ ควรให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าหัวแรงมันร้อนแล้วก็ ตะกั่วบัดกรีนี่ก็อันตรายนะครับ เวลาใช้งานก็ ควรจะมีผ้าปิดจมูกนะครับ กั้นไว้แล้วก็หาพัดลมเป่า ให้มันออกไปจากตัวเรา อันนี้นะครับเป็นโอเค เราก็ได้แล้วหนึ่งข้าง แล้วเราก็ต้องไปตัดสายไฟนะครับ เพื่อจะต่อพ่วง จากนี่มานี่แล้วก็นี่มานี่ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดสายต้องใช้เวลานานนิดนึง ก็กลับมาพบกันนะครับ หลังจากที่ เตรียมสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ไม่มีที่ ไม่มีครีมปอกสายไฟ แบบนี้นะครับ ก็ ใช้คัตเตอร์ก็ได้ แต่ว่าก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าสายไฟเราเยอะ กว่าจะตัดเสร็จก็ใช้ระยะเวลานานนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ทั่วไปเลย แยกสีของสายไฟบวกกับลบ อันนี้เผอิญพอดีมีสีขาว กับสีชมพู ก็ สีขาวก็แทนลบ สีแดงสีชมพูก็แทนบวกนะครับ จะได้จำง่ายๆ เวลาเราไปต่อกับ แบตเตอรี่หรือถ่านเนี่ย เราจะได้ไม่หลงขั้วนะครับ ไฟข้อดีของ ไฟ DC นะครับ ต่อผิดขั้วยังไงก็ไม่พังนะครับ แล้วก็ไม่ช็อตด้วย เต็มที่ก็คือไม่ติด เราก็สลับขั้วไปใหม่ ก็จะใช้งานได้ปกติ ง่ายๆครับ ถ้าเกิดเรา เป็นแล้ว มันก็ไม่ยาก ค่อยๆทำไป ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับชอบนะครับ ทำตามใจตามความรู้สึกเราได้เลย ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เพราะว่าเราทำใช้ของเราเอง ถ้าเกิดไม่ดีเราก็แก้ไขใหม่ ถ้าอยากจะบัดกรีให้มันรวดเร็วนะครับ ก็ ต้องใช้น้ำยาประสานนะครับ ก็จะง่ายมากเลย ไม่ติดนะครับ ใจร้อน ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ให้กับ ช่างคิงด้วยนะครับ ช่อง sajitarius king นะครับ จะได้มีกำลังใจในการมา ทำคลิป ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ ดูให้ดีนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนสีไหนเป็นสีไหน ถ้าเกิดต่อผิดขั้วเดี๋ยวก็ต้องมานั่งหากันอีกนะครับว่า มันผิดหรือมันถูก ทำไมมันถึงไม่ติด มีอย่างเดียวครับขั้วไม่ตรงกัน ก็เลยไม่ติด อันนี้นะครับก็ เสร็จแล้วสองข้าง แต่ข้อสำคัญนะครับ เราต้องพ่วงแต่ละสองข้างเนี่ย เข้าหากันด้วย ไม่งั้นเวลาต่อไฟแล้วมันก็จะติดแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็ไม่ติด ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้นะครับเราก็ต่อ วงจรเข้าหากันแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะพาไปต่อเข้ากับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ รวมกันแล้วก้อนละ 1.5 โวลต์ก็เป็น 3 โวลต์นะครับ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันต่อนะครับ พอดี รางถ่านนะครับ 2 ก้อนไม่มีนะครับ ก็เลยต้อง modify นะครับ เอา 4 ก้อนมาใส่แทนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เส้นยา ไฟกระพริบเรานะครับ ทางด้านขั้วที่ยาวนะครับ จะเป็นขั้วบวก เราก็ใส่สีชมพูไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะลองมาต่อกันดูนะครับว่า เฮ้ย ช่างคิงเขาบอกจริงไหม ว่า สีชมพูนี่แทนสีแดงเป็นขั้วบวก เดี๋ยวเราจะลองต่อดูนะครับ อันนี้ต่อปุ๊บจะติดเลยนะครับ มันยังไม่ผ่านสวิตช์ เป็นผลสำเร็จนะครับ ตอนนี้รถแห่เราก็ มีไฟกระพริบ ด้านใต้ท้องรถแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาพา ทำในช่วงต่อไปของรถแห่นะครับ ก็จะเป็นพวก ติดลำโพง ติดเครื่องเสียง ติดแอมป์จิ๋ว แล้วก็ติดด้านข้างนะครับ ที่เป็น รูปต่างๆที่เราอยากทำลายต่างๆที่เราอยากทำนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ